เครื่องดื่มที่ผมดื่มเนี่ยเป็นนมเย็นนะครับถ้ากินนมเย็นแล้วเนี่ยถือว่าเสเพลผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ผมไปในที่ที่มีสุภาพสตรีอยู่ในสถานที่เช่นร้องเพลงในร้านคาราโอเกะเป็นเรื่องปกติของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่มีสถานภาพโสด คนจะไปร้องเพลงไปหัดร้องเพลงผิดตรงไหนครับกรณีที่ท่านผู้อภิปรายกล่าวหาว่าผมเนี่ย ประพฤติตัวเสเพล ไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรค เข้าไป ในแหล่งอบายมุข จนเป็นต้นตอของการแพร่ระบาด ของโรคโควิด สิบเก้า ไปทั่วประเทศจนถึงปัจจุบัน ผมขออนุญาตที่จะแยกตอบเป็นสองประเด็นครับ ประเด็นที่หนึ่ง การที่ท่านกล่าวหาว่าผมประพฤติตัวไม่เหมาะสม กับตำแหน่ง มีพฤติกรรมเสเพ โดยการนำภาพผมกำลังนั่งรับประทานอาหาร หรือร้องเพลงอยู่แล้วท่านบอกว่านี่คือพฤติกรรมเสเพ ผมขอเรียนถามครับว่าการที่คนหนึ่งคนจะมีเพื่อน จะมีน้อง แล้วไปพักผ่อนบ้าง ในเวลาที่ไม่ใช่เวลาราชการ ในเวลาที่เป็นเวลาที่ไม่ได้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิ่งเหล่านี้แหละครับ เรียกว่าเสเพล ภาพที่ท่านนำมาแสดงนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่แปด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา เกี่ยวข้องอะไรกับการแพร่ระบาดโควิด ในเดือนมีนาคมเมษายน ท่านไปเอารูปมาปฏิปต่อ เพื่อที่จะสร้างเรื่องให้คนเข้าใจผิดเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ต่างหาก ถ้าจะถูกกล่าวหาท่านน่าจะเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าท่านเนี่ยบิดเบือนข้อมูล จากภาพที่เห็นนะครับ ผมนะครับแม้ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาของการแพร่ระบาดเนี่ย ก็พยายามที่จะป้องกันนะครับในเรื่องของการ สวมแมส นะครับและการไปทานอาหารผมคิดว่า ร้านอาหารที่ผมไปทานเนี่ย ท่านสมาชิกหลายท่านก็เคยไปทาน เป็นร้านอาหารที่ผมคิดว่าก็ ทุกคนเนี่ยนะครับก็ ไม่ได้ไปกินแล้วต้องผิดกฎหมายหรือผิดอะไรนะครับหลายท่านเคยไปทานแล้วเวลานั่งรับประทานท่านดูสิครับ ผมทานอะไร เครื่องดื่มที่ผมดื่มเนี่ย เป็นนมเย็นนะครับ ถ้ากินนมเย็นแล้วเนี่ยถือว่าเสเพล ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับ ก็เป็นเรื่องที่กราบเรียนต่อท่านประธานสภา สู่ท่านสมาชิกนะครับที่ได้ตั้งประเด็น กรณีที่มีการต้องสังเกตว่า ผมในที่ที่ไปในที่ที่มีสุภาพสตรี อยู่ในสถานที่ เช่นร้องเพลงในร้านคาราโอเกะ ผมต้องเรียนครับว่า จริงๆเนี่ยผมก็เคยไปนะครับแต่ไม่เคยไปในช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดแน่นอน เป็นเรื่องปกติของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่มีสถานภาพโสด แล้วพักผ่อนในเวลาที่ไม่ได้ปฏิบัติราชการ ว่าเป็นเรื่องปกติครับ คนจะไปร้องเพลงไปหัดร้องเพลง ผิดตรงไหนครับ เคยได้ยินคำกล่าวไหมครับว่า ชนใดไม่มีดนตรีการ ส่อสันดานว่าอะไรครับ นะครับก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่มันรุนแรงนะครับ งานดังกล่าวนี่นะครับสุภาพสตรีที่ถูกท่านพาดพิงเนี่ยนะครับ ได้ชี้ข้อได้ชี้แจงข้อเท็จจริงไปแล้ว หลังจากที่มีการเสนอข่าวนะครับให้เขาเสียหาย จริงๆเป็นรุ่นน้องนะครับที่เชิญผมไปในงานเลี้ยงสละโสดนะครับในวันที่แปดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วเขาก็จัด พิธีแต่งงานนะครับในวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งผมก็ไปร่วมงาน การที่ใช้คำว่าเสเพลกับผมเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องตั้งคำถามว่าเคยเปิดพจนานุกรมดูไหมครับ ว่าคำว่าเสเพลหมายถึงอะไร หมายถึงว่าไม่เอาการเอางาน ท่านผู้อภิปรายนะครับได้กล่าวหาว่าผมเนี่ยเป็นต้นตอ ของการแพร่ระบาด โรคโควิด สิบเก้า ไปทั่วประเทศนะครับจากคลัสเตอร์ สถานบริการ ผมนะครับ ก็ได้ทำหนังสือสอบถามข้อมูลการแพร่ระบาด โรคโควิด สิบเก้า ของคลัสเตอร์สถานบันเทิง ไปยังท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ท่านตอบเป็นหนังสือมาครับว่า นายศักดิ์สยามชิดชอบ ไม่ได้เป็นต้นตอการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปทั่วประเทศ ในปัจจุบัน เนื่องจากในช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วย ไม่พบประวัติว่านายศักดิ์สยามชิดชอบ เดินทางไปยังสถานบริการ บันเทิงย่านทองหล่อกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปัจจัยเสี่ยงของการติดเชื้อโควิดของการ สิบเก้า ของนายศักดิ์สยาม คือการสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันโรคโควิด สิบเก้า ขณะทำงาน หนังสือเรื่องการยืนยันจากกรมควบคุมโรคนี่นะครับ ผมขอเรียนนะครับว่า ท่านได้กรุณา ทำไทม์ไลน์ นะครับ ของการแพร่ระบาด นะครับการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยในสถานบันเทิงหลายแห่งในกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของกรมควบคุมโรคนะครับไม่ใช่ว่าผมเขียนขึ้นมาเอง สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะครับ จาก เอ่อ เอ่อ คลัสเตอร์สถานบริการนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม ซึ่งก็เป็นข่าวมาตลอดนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ย นะครับก็จะพบว่า มีนะครับ บุคคลนะครับซึ่งคงไม่ต้องเอ่ยนามนะครับเป็นบุคคลสำคัญทางเรื่องของทางการทูตเนี่ยก็ได้ออกมาให้ข่าวนะครับว่าท่านก็ไปติดมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมเนี่ยได้รับการตรวจเมื่อวันที่เจ็ด เมษายนนะครับ ว่าได้ติดเชื้อนะครับแล้วก็รับทราบจากผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยครับซึ่งเขาไปเที่ยวมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวแล้วติดแล้วเขาก็มาเสนองานผมเนี่ย นะครับก็ได้รับการกักตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดบุรีรัมย์ทันที นะครับแล้วเขารับการรักษาตัวอยู่เป็นเวลาสิบสี่วัน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ออกมากักตัวอยู่ที่บ้านที่บุรีรัมย์อีกสิบสี่วัน จนหายขาดนะครับถูกเจาะนะครับตรวจเชื้อไปทั้งสิ้นเก้าครั้ง นะครับถูกเอ่อ เอ่ออะไรนะครับตรวจเชื้อจากจมูกนะครับทั้งเลือดด้วยนะครับเก้าครั้งนะครับจนเชื้อเนี่ยปกติจึงได้ออกมาปฏิบัติหน้าที่ นะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่กราบเรียนต่อท่านประธานสภาไปยังท่านสมาชิกนะครับว่าการที่กล่าวหาว่าผมนั้นเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดนั้นเป็นข้อความอันเป็นเท็จนะครับ